จ้านายว่าไม่ให้คุย จะไปคุยยังไงอ่ะเธอต้องถามตัวเธอเองว่าเธอสร้างเรื่องอะไรเอาไว้ เขาถึงไม่ให้ฉันคุยนะอันนี้หนึ่งเรื่องเนาะแล้วสองว่าฉันจำเกินหน้าที่แล้วหน้าที่ฉันมีอะไรเธอรู้เหรอฉันไม่ได้แค่แต่งหน้าอย่างเดียวค่ะเขาพูดข้อมูลไม่ครบหนึ่งแล้วก็ข้อเท็จจริงไม่ครบสองอันนี้ฉันพูดนะฉันพูดเรื่องจริงหมดนะฉันบอกเลยฉันไม่มีเรื่องเต้าฉันไม่มีประวัติเต้าด้วย
เพราะไม่มีเต้านม
ไม่เหมือนบางคนที่มีประวัติเต้ามีแต่ไม่มีมะเร็งนะที่เต้านม
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ไม่มีประวัติเต้านะคะไม่เหมือนบางคนที่ชอบเต้าจริงบ้างไม่จริงบ้างก็ไม่รู้จริงสิบไม่จริงเก้าสิบอย่างเงี้ยเราก็เห็นกันมาแล้วว่าใครพูดจริงบ้างพูดไม่จริงบ้างเออบางทียังตีตีกับเจ้าของเวทีเขาอยู่เลยอีกวันนึงมาอวยแล้วอย่างเงี้ยฉันไม่มีประวัตินั้นเพราะฉันทำงานใช่ฉันทำงานฉันเป็น robot แล้วก็ฉันเป็น robot เพราะว่าฉันตอบแทนผู้มีพระคุณฉันฉันอยู่กับเขามานานมันก็ไม่แปลกแต่ก็ไม่เหมือนกับบางคนละนาเขามีพระคุณกับตัวเองด้วยซ้ำบางครั้งก็ยังพูดแซะพูดแขวะเขาอยู่เลยอันเนี้ยความกตัญญูนะละนาแม่จะสอนนะกระเทยถ้าฟังอยู่ด้วยนะมันก็จะทำให้คนเจริญเด้อแล้วก็ไม่ผิดเลยฉันต้องทำงานบอกใช่แต่ฉันทำงานบนพื้นฐานของความจริงฉันไม่ได้ทำงานบนพื้นฐานของความที่ไม่จริงไม่ใช่ว่าจ่ายเงินแล้วก็แบบว่าพูดอะไรก็ได้ไม่ใช่ฉันไม่ได้กลับดำเป็นขาวไม่ใช่ฉันไม่ได้แบบว่าเอาข้างเข้าถูแล้วก็บอกว่าดีหรือไม่ดีไม่มีค่ะดีก็คือดีไม่ดีก็คือไม่ดีฉันคือฉันพูดเป็นคนพูดจริงพูดตรงด้วยและหลักฐานฉันมีแม่กับนางก็ไม่ได้ทะเลาะกันหลานนะเอาอันนี้เอาจริงแค่พี่วัดสั่งห้ามคุยด้วยเฉยๆแต่เด็กๆก็เดาเองแล้วกันนะว่าทำไมก็ถึงสั่งฉันห้ามคุยกับเขาอะไม่ได้ว่ากลัวแม่ปล่อยโป๊หรอกเพราะถ้าเรื่องหลุดโป๊เนี่ยมันหลุดโป๊มานานแล้วไม่เคยหลุดค่ะเอาตรง
อ่าอ่า <laughs> แต่วันนั้นนะเนาะวันนั้นคือตำนานเนาะ
เออ มีแต่คนเนี่ยคิดว่าแม่หลุดแม่ไม่ได้เคยหลุดนะเอาจริงความลับบริษัทเนี่ยทุกอย่างที่พูดคือตั้งใจพูดและเต็มใจจะพูดด้วยแล้วก็พูดเรื่องจริงเพราะมันพิสูจน์ได้หมดไหนหลักฐานหลักฐานก็มีนั่นไงถามหาหลักฐานก็ที่เขาเมลมานั่นแหละอันนั้นคือหลักฐานค่ะฉันก็พูดตามเนื้อหาส่วนแคปแชทของพี่วัดที่ว่าคนแชทไปที่บอกเดียเดียนวัดอะไรนั่นน่ะใช่ไหมที่ว่าคุยนั่นน่ะไอ้ให้นวัดเหรอแล้วนาที่เพจนับจากนี้อะไรนะเราไปคุยอ่ะอันเนี้ยฉันก็เห็นแล้ว
อ๋อใช่ใช่เพจเพจนับจากนี้ทุกคนที่มีแต่แกรนก็เลยจะถามแม่ว่า
ของจริง กระเทยบ้านโน้นไม่ต้องโลกสวยนะคะเขาช้อนเขาถามซื้อจริงแล้วก็ไม่ผิดนะแต่เขาไม่ขายไงเขาไม่ให้ไงเพราะเขาจำตั้งแต่นางสาวศรีสยามนั้นแล้วเขาไม่ให้แล้วเขารู้ว่าบ้านนั้นเกี่ยวข้องกับนางสาวศรีสยามเขาก็เลยไม่ให้แล้วก็เหลือลิขสิทธิ์อีกสองปีแต่ต่อไปฉันไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือไม่ให้แต่ตอนนี้เขาไม่ให้เพราะป้าจูโกรธมาก
อืม เพราะว่าคอนแทรคก็ยังเหลือกับเทโรเนาะเทโรอีกสองปีนะฮะ
สองปี ถ้าพี่ต้องบอกสามสิบแปดแล้วบวกอีกสองก็สี่สิบแล้วนะ
สี่สิบ
แล้วปีนี้เขาก็จัดถูกไหมฮะ
อ่ะ ใช่ตอนนี้ก็ประกาศทางช่องเจ็ดเป็นที่เรียบร้อย
ใช่เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้แล้วนามันมีนิทานอยู่นะแม่อยากจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องความกตัญญูแล้วนานิทานคุณธรรมอยากฟังไหมคะมีนิทานคุณธรรมมันมีกระเทยแล้วนะเออมันมีกระเทย
เดี๋ยวรับรอ
อยากออกรถ แล้วไม่มีใครเซ็นค้ำประกันให้
อืม
เจ้านายตัวเองก็ไม่เซ็นค้ำประกันให้ในวันนั้นนะล้านนา หันซ้ายหันขวาใครก็ไม่เซ็นค้ำให้เพราะว่าเหมือน statement ตัวเองก็ไม่ดีแล้วก็เงินเดือนตัวเองก็ยังน้อยอยู่ล้านนา ตอนนั้นนะ อยากออกรถ ก็เป็นรถเก๋งยี่ห้อ Honda ที่หรูหราประมาณหนึ่งตอนนั้นเลย เสร็จก็ มาขอความช่วยเหลือจาก เจ้าพ่อ นางงามคนหนึ่งล้านนา เขาด้วยความว่าดีกันแล้วก็ เออ เขาเรียกว่ายังไงนะล้านนาก็สงสารแหละล้านนา ก็เลยไปเซ็นค้ำประกันให้กระเทยคนนี้ล้านนาออกรถ เขาดีใจมากกระเทยคนนั้นดีใจมากว่าแบบว่าโอ้เจ้าพ่อนางงามใจดีมากล้านนา อืม ปรากฏว่าไงรู้ไหมล้านนาแล้วดูทุกวันนี้กระเทยคนนั้นก็ บางครั้งล้านนาก็พูดแซะพูดแขวะเขา เนี่ยแม่ถึงบอกว่าความกตัญญูเนี่ยสำคัญนะคะเด็กๆนิทานคุณธรรมเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า บางที ช่วยคนก็ต้องดูด้วยเจ้าพ่อนางงามทุกวันนี้ก็รู้สึก คาใจกับเรื่องนี้แล้วนะว่าตัวเองช่วยคนผิด ดีกับคนผิด นะคะ เด็กๆอย่าทำนะคะใครดีกับเรา เราก็ต้องดีกับคนนั้นนะคะ อืม ฉันพูดแค่นี้แหละค่ะนี่คือนิทานคุณธรรมอันนี้เล่านิทานเฉยๆนะอ่าอันนี้ไม่นิทานคุณธรรมแล้วอันนี้แม่จะฝากถึงนักข่าวคนนั้นแล้วกันนะคะที่ก็บอกเป็นเพื่อนแม่นะคะก็ก็ก็ไม่ได้ทะเลาะกันเด็กๆเราไม่ได้ทะเลาะกันเลยแต่ว่าทางเขาพูดประมาณนั้นแม่ก็มาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยว่าที่ผ่านมามันมันมีเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ใช่ว่าจบไม่สวยก็ไม่ได้ทะเลาะกันมันจะจบไม่สวยได้ยังไงถูกไหมฮะถ้าใครจะจะถามถึงประเด็นนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาไม่ให้คุยเจ้าของเจ้านายมันไม่ให้คุยจะไปคุยยังไงอ่ะ ถูกไหมและทุกวันนี้ฉันยังทำงานอยู่เลยอ่ะถูกไหมล่ะก็แสดงว่าฉันยังอยู่ไงเออแต่ผิดกับบางคนเข้าไปออกมาเข้ามาออกไปอยู่อย่างนั้นมันแปลว่าอะไรมันทำอะไรไว้บ้างอ่ะถูกไหมเธอต้องถามตัวเธอเองว่าเธอสร้างเรื่องอะไรเอาไว้เขาถึงไม่ให้ฉันคุยนะ อันนี้หนึ่งเรื่องเนาะแล้วสองว่าฉันจำเกินหน้าที่แล้วหน้าที่ฉันมีอะไรเธอรู้เหรอฉันไม่ได้แค่แต่งหน้าอย่างเดียวค่ะ ฉันโดนไอซ์ไซน์ทำหลายอย่างหลายอย่างมากด้วย นะคะอันนี้อันนี้แจ้งเพื่อทราบแจ้งเพื่อทราบในข้อมูลที่ทางนั้นยังไม่ทราบเพราะว่าเจ้าของเวทีเขาไม่อนุญาตให้เข้าใกล้นะคะก็เลยไม่ทราบ หนึ่งเรื่องนะ ไม่ได้พักใจคือฉันกับเขาไม่ได้ทะเลาะกัน เออแต่เขาพูดข้อมูลไม่ครบหนึ่งแล้วก็ข้อเท็จจริงไม่ครบสอง ถูกไหมแล้วนะฉันก็ต้องมาพูดอย่าว่าแก้ต่างเลยนะแล้วนำไม่ได้แก้ต่างแต่เธอพูดไม่ครบแล้วเธอพูดพูดในข้อมูลที่เธออ่ะไม่รู้อันนี้หนึ่งนะเพราะว่าเธอไม่ได้เข้ามาวุ่นวายในข้างในเนี่ยมามานานแล้วมาพักใหญ่ๆแล้วเพราะว่ามีเรื่องอะไรกันกับกระเทยก็พอจะรู้เนาะอันนี้ฉันก็ไม่ขอลงดีเทลแล้วกันที่เจ้าของเวทีเขาไม่ให้เข้ามายุ่งนะเพราะอะไร
อ่ะ อืม อ่ะ อ่าฮะ
แล้วรู้เหรอว่าฉันได้รับมอบหมายอะไรบ้างหน้าที่ฉันมีอะไรบ้างนอกจากเป็นช่างแต่งหน้าดูแลผู้ใหญ่แล้วดูแลควีนแล้วเนี่ยเออฉันมีหน้าที่อะไรบ้างอะไรที่ฉันได้ฉันก็ทำอะไรที่ฉันทำไม่ได้ฉันก็ทำไม่ได้ไงอันที่ฉันพูดได้แสดงว่าฉันทำได้ไงถูกไหมอ่ะอืมแค่นั้นเองแต่กระเทยก็ชอบเสพดราม่าไงหนูกระเทยนี่ตรงไหนมีเรื่องกระเทยชอบตรงม้วนอืมเออ
อืม นะ เออ เออ
หาหางานให้กูละอีดอก <laughs> ส้ม
อ่ะ
พี่วัดเขาดีกับฉันเขาน่ารักพี่วัดเนี่ยเป็นเจ้านายที่น่ารักมากถือว่าก็ได้คุยในเรื่องหลายๆเรื่องกับกับพี่วัดตลอดทั้งเรื่องงานด้วยเรื่องเรื่องโซเชียลเรื่องอะไรด้วยนะเด็กๆก็บอกเลยว่าข้อมูลที่แม่มีคือของจริงค่ะนะคะ
ภูมิใจ อืม
อะไรที่แม่พูดได้แม่ก็มาเล่าให้ฟังเพราะว่าเป็นการทำความกระจ่างให้ปรากฏในข้อมูลที่มันยังผิดพลาดอยู่หรือยังไม่ครบแค่นั้นเองแต่ก็มีบางคนก็ตั้งใจทำให้ข้อมูลมันผิดพลาดไม่รู้ว่าเกิดจากความตั้งใจหรือความไม่รู้ข้อมูลที่ถูกต้องอันนี้ก็ไปพิเคราะห์กันเอาเองเนาะ